สวัสดีครับพบกับอ้ายแสนเกษตรบ้านนา คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เอามาเลาะเบิ้ง ป่ามันสำปะหลังคือเก่าพี่น้อง เลาะเบิ้งป่ามันสำปะหลังหลังจากใส่ปุ๋ยระเบิดหัวไปแล้ว เอาระเบิดไปเบิ้งช่วงฝนตกเบิ้งหันเนาะ ใส่ระเบิดหัวไปแล้วมันนี้มาเลาะเบิ้งช่วงนี้มันก็แห้งแล้วล่ะพี่น้อง มันแล้งแล้วเนาะฝนก็สิเบิดแล้วล่ะ เขาหนาแล้งแล้วเนาะก็มาเลาะเบิ้ง เลาะเบิ้งนี่มันก็มันอีก4-6 เดือน7 เดือนนี่บ่สิเขา7 เดือนเนาะ ตาลงระเบิดหัวไปแล้วเนาะ หัวมันก็สีนั่นบ่เดี๋ยวพามาเบิ่งหัวมันพี่น้องนี่ มันแปลงของอ้ายแสนแปลงนี่ล่ะแปลงนี้เฮ็ดยากนี่ล่ะ แปลงเฮ็ดยาก7 เดือนใส่ระเบิด ลงระเบิดไปมันเดือนหนึงแล้วล่ะพี่น้อง ลงระเบิดใส่ระเบิดหัวไปมันเดือนหนึงแล้ว พามาเบิ่งว่ามันสิหัวมันใหญ่ขึ้นบ่นะเนาะ แต่ว่าดินคือแกนแต่จังสิขุดเบิ่งได้ล่ะเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ดินแกนแต่มามันสิเจริญเติบโตขึ้นก็เก่าบ่นะ นี่หัว โอ้คือเบิ่งยากแท้พี่น้อง หัวมาพามาเบิ่งหัวมา การที่เริ่มเติบโตของมันเป็นไง เนาะขุดเบิ่งจังหน่อย เคลียร์เบิ่งหัวจังหน่อยพี่น้อง หลังจากใส่อัน ระเบิดไปแล้ว ใส่ระเบิดไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันสิบ่ใหญ่ตื่มกันอยู่บ่ตอนนี้แสนว่าโอ้ขุดบ่ได้วะแกนพี่น้อง <laughs> มือขุดเอาบ่ได้ บ่เห็นหัว ว่าดินแตกอยู่ดอก บ่เห็น มันสิให้เบิ่งหัวว่ามันสิเริ่มเติบโตขึ้นหลายเติบบ่ นี่หัวนี่หัวเห็นแล้วพี่น้องเห็นหัวแล้ว นี่หัว โอ้ สิใหญ่อยู่ดอกแกนขุดบ่ได้พี่น้อง จะเริ่มเติบโตขึ้นเก่าๆอยู่ดอกช่วงเนาะก็ดีได้กินปุ๋ยตึมกันนี่ดอกใส่ระเบิดไปแล้วเนาะพี่น้องมาเลาะเบิ่งนี่ล่ะ เฮ็ดไปแล้วเขาก็เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งแล้วก็ นี่แหละช่วงแรงๆพุ่นละ จังสิกู้ป้านี่พี่น้อง นี่ ให้ว่าช่วงแรงๆจังสิกู้ดอกช่วงเอาเขาขึ้นเราเรียบร้อยยังแล้วพุ่นละเบียกทั้งให้ทั้งหน้ากันเนาะ นี่หน้ากับเขามันเกี่ยวอยู่พี่ อันนี้อันที่ปลูก อ้ายแสนปลูกไอ้กู้ออกนี่ใต้มันพี่น้อง เนาะนี่แปลงเดียวกันล่ะนี่ กูตายมันใส่รถไถนาไปขายเลยสามรถไถนานี่สามที่รถไถนาเนาะนี่เนาะ ก็เลยเอาปลูกอ้อยมันต่อไปมองปลูกมองกู้ออกนี่พี่น้องแบบว่ามันเน่านี่ กูมันออกแล้วก็เลยปลูกอ้อยนี่พี่น้องแปลงมองนี่เนาะนี่ เลยมาเลาะเบิ้งสะดอกมือนี่มันหยุดเนาะ เลยเลาะเบิ้งนี่ตายมันน่ะปลูกอ้อยเบิดเลยพี่น้องนี่ใส่อ้อยใส่อ้อยไปเบิด โอ้ ยางคือกับเศร้ากับหาบเลยพี่น้อง <laughs> แดดร้อน ข้างบนกับบ่ทันได้นั่นดอกอะพุ่นละ เขาหน้าปลาแล้วพุ่นละเขาคุณเล่าแล้วก็ยังสิได้กู้เนาะ มัน นี่ก็ใส่อ้อยเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เขาพี่น้องเขาพันได้เกี่ยว เขาคุณเล่าแล้วก็จังสิกู้ แปลงนี้ออก นี่ เอามื้อนี้มาเลาะเบิ้งพี่น้อง เลาะเบิ้ง เอา แดดฮ้อนพี่น้องเอาฝากพี่น้องซ้ำมีแหละครับ ทั้งยางทั้งเสาแดดฮ้อนเลย เมียทั้งยางแล้วก็เมีย <laughs> เอาฝากพี่น้องซ้ำมีครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ